ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนาย ที่ว่าสามโหรดังนั้นได้มีการทำนายเกี่ยวกับดาวมฤตยูว่ายังไม่จบ ดาวมฤตยูนั้นจะทับดวงเมือง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านๆมาครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมทุกท่านเรื่องราวของคำทำนายนั้นเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่าจะได้ช่วยในการเสริมสร้างสติ เพื่อให้เรานั้นใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทนะครับ และไหนๆก็เข้ามาแล้วครับกรุณาช่วยกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อได้รับทราบเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับ ขอเชิญรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ สงครามดวงดาวนั้นยังไม่จบเตรียมตัวพบกับดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งความตายเร็วๆนี้ ทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าว ข่าวในช่วงนี้นั้นมีแต่เรื่องอนาจใจทั้งฮาโลวีนมรณะที่เกาหลีคนดับสูญไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามท่าน คาร์บอมที่โซมาเลียดับสูญไปกว่าหนึ่งร้อยท่าน สะพานถล่มที่อินเดียคนตกลงไปในแม่น้ำกว่าสี่ร้อยชีวิต ดับไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่าน บ่ายวันนี้ครับดาวจันทร์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรกระตุ้นดาวเสาร์ผู้คนนั้นตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากถึงไม่ได้สิ้นชีวาก็ทรมานเจียนหมดลม ท่านผู้ชมครับลมหนาวมาแล้วแต่ว่าคนไทยกว่าครึ่งประเทศยังห่วงกับน้ำท่วมขัง ดาวนั้นยังวิปริตอีกหลายดวงดาวอังคารเหตุการณ์รุนแรงสะเทือนขวัญ ดาวอาทิตย์สุริยคราสอนาจใจไฟไหม้ และดาวพฤหัส ภัยพิบัติผู้ใหญ่คนดังนั้นเจ็บสิ้น ท่านผู้ชมครับในส่วนเรื่องราวของดาวมฤตยูนั้นดาวมฤตยูย้ายฉายาเทพเจ้าแห่งความตาย ดาวมฤตยูครับได้ย้ายราศีเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูฉายาเทพเจ้าแห่งความตายนั้นก็คือความอาเพศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ พบกระดุมพระ การเงินตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามา เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที ถึง สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีรวมเวลาเจ็ดปี ประวัติศาสตร์เมื่อดาวมฤตยูได้สถิตราศีพฤษภหนึ่งร้อยหกสิบห้าปีที่แล้ว สงครามฝิ่นครั้งที่สอง สยามยกเลิกการใช้หอยเบี้ยประกาศว่าจะใช้กะแปะอโสรสแทน แปดสิบสามปีที่แล้วครับสงครามโลกครั้งที่สอง ระบบการเงินที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศถูกเปลี่ยนจากมาตรฐานทองคำเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ ภาวะเงินเฟ้อนั้นรุนแรง จัดตั้งธนาคารแห่งประเทศไทย พยากรณ์ดวงโลกครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง การเปลี่ยนแปลงด้านการเงินนั้น ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ สงครามความขัดแย้ง ซีกโลกตะวันตก ยุโรป สังคมนั้นโลกาภิวัตน์ จัดระเบียบชีวิตใหม่ให้ทันยุคสมัย แอล จี บี ที คิว เฟื่องฟู ธุรกิจที่โดดเด่นนั้น ก็คือเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่สะดวกสบาย ศัลยกรรมความงาม เครื่องสำอาง อาหารเสริม งานบริการให้เช่าทุกประเภท การท่องเที่ยว ท่านผู้ชมครับ เทพแห่งมฤตยู หรือว่าเทพแห่งความตาย นกแสกนั้นเป็นพาหนะ มีกระบองหรือว่าบ่วงบาศเป็นอาวุธ มฤตยูนั้นดูแผกแท้เหลือตา เทียมเท่ากลั่นใหญ่นาแทบได้ สีแดงแปลกดารา ดาดาด ยากจะบอกเล่าให้ทราบแจ้งทั่วกัน มฤตยูดูลิบล้นเนตรหมาย ยนยิบและลิบฉายปลุกรู้ สีสันนั่นพอคลายเหลืองหม่นพระคนนา มีหกบริวารรู้ แล่นเลี้ยวเกลียวตาม พระมฤตยูนั้นน่าจะเป็นเทพองค์ใหม่ ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ได้มีการค้นพบดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่มนุษย์เพิ่งค้นพบในราวสมัยรัชกาลที่สี่ และต่อมานั้นถูกนำมาใช้ในการพยากรณ์ของไทย ฉะนั้นพระมฤตยูที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นี้ จึงไม่ปรากฏอยู่ในตำราภาครุ่นเก่าๆ ทุกท่านครับในภาพพระมฤตยูที่วัดราชนัดดาแห่งนี้ครับ ถูกวาดขึ้นเป็นรูปเทพถือกระบอง ซึ่งที่ปลายเท้าด้านล่างนั้น มีภาพนกฮูกหรือนกแสก ซึ่งคาดว่าหมายถึงพาหนะของพระองค์ ซึ่งการวาดให้ถือกระบองและมีนกฮูกเป็นพาหนะนั้น คงมีที่มาจากความเชื่อว่า พระมฤตยูคือเทพในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับความตายและอสูร เช่นพระยมและท้าวกุเวร ฉะนั้นครับจึงนำนกฮูกซึ่งเป็นพาหนะของพระยม และนำกระบองของท้าวกุเวรมาใช้ประกอบในภาพพระมฤตยู เทพมฤตยูนั้นจะเสด็จโยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภพกระดุมพระ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที รวมเวลาแล้ว เจ็ด ปี ซึ่งการที่เทพมฤตยูโคจรเช่นนี้นั้นครับ เป็นเรื่องผิดปกติที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุณหภูมิและฝนฟ้าอากาศ น้ำท่าจะผิดปกติอย่างไม่คาดฝัน นอกจากนี้ครับ จะเกิดการโคจรปะทะกันของเทพพฤหัสและเทพราหู ที่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันอย่างยิ่งใหญ่ ที่ราศีสิงห์และกันที่หมายถึง ไฟและน้ำชายตลิ่ง ในเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า และร่วมกันในราศีสิงห์ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สอง พันสิบห้า ถึงต้นเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก ปรากฏการณ์เช่นนี้นั้นครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมาก นอกจากนี้ครับเทพพระเสาร์ที่ปกติอยู่นั้นในราศีใดๆสองปีครึ่งแต่กลับสถิตอยู่ในราศีพฤษภพบกระดุมพระธาตุน้ำสำคัญร้ายแรงถึงสามปีเศษ ท่านผู้ชมครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับ ปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ต่างๆเหล่านี้นั้นครับได้บ่งบอกถึงความร้ายแรงของเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น เช่นโรคร้ายแรงต่างๆไข้ทรพิษ หรือว่าโรคที่ใกล้เคียงหรือว่าใกล้เคียงกับภัยร้ายแรงต่างๆจะเกิดขึ้น ไฟจะลุกไหม้มากหลายแห่ง คลื่นความร้อนยังแผ่กระจายในยุโรปและปากีสถาน หลังเล่นงานเอเชียมานานแล้ว โบราณท่านว่าความชั่วร้ายต่างๆจะบังเกิดขึ้น ความไข้ต่างๆจะชุกชุม ความตายใกล้แค่ปลายจมูกแร้งแลกาจะฉีกกินเนื้อมนุษย์ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพครับเรื่องราวดังกล่าวไปนั้นอาจจะฟังดูแล้วเข้าใจยากสักนิดหนึ่งถ้าหากว่าใครที่ฟังแล้วกระจ่างแจ่มแจ้งหรือว่ามีความเข้าใจไว้ว่าอย่างไร ได้โปรดเถอะนะครับกรุณาช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมานำเสนอความคิดเห็นของท่านให้กับท่านอื่นๆได้รับทราบไปพร้อมกันนะครับ ทุกท่านครับซึ่งทางด้านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้บอกว่า ดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวพระเคราะห์แห่งทุกอาเพศ ให้โทษมากกว่าให้คุณเมื่อเคลื่อนโคจรไปยังจุดใด มักส่งผลให้บ้านเมืองยุ่งเหยิงเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ส่งผลให้ดวงเมืองนั้นมีทั้งเรื่องดีและก็เรื่องร้ายนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งยิ่งใหญ่เร็วๆนี้ ก่อนหน้านั้นครับดาวมฤตยูได้โคจรมาตรงกับราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนกระทั่งในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วนั้น ดาวมฤตยูได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ มีลักษณะเดินหน้าถอยหลังไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจากโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้ง ไปจนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจากโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีพฤษภ ยาวไปอีก เจ็ด ปี นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวพระเคราะห์เคลื่อนโคจรมาราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเดือนกระดุมพระหมายถึงการเงินการคลังมักทำให้ระบบการเงินนั้นผกผันผิดเพี้ยน หรือว่าเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเงินตราอย่างมโหฬาร ดังนั้นครับทุกท่านประชาชนจะต้องประหยัดในการใช้จ่ายเงินเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ครับ และนี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับดาวมฤตยู แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ ดังนั้นครับใครที่มีความเชื่อว่าอย่างไรกรุณาลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันด้วยนะครับ ทุกท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวก่อนจะรับฟังเรื่องราวกันต่อไปนั้นขอความกรุณาช่วยกรุณากดไลค์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อให้ได้รับทราบเรื่องราวข่าวสารดีๆใหม่ๆที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับ ในส่วนช่วงถัดไปนั้นครับจะเป็นช่วงเกี่ยวกับความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวกันแล้วนะครับซึ่งความคิดเห็นที่คนอ่านข่าวกำลังจะหยิบยกมานำเสนอนั้นมาจากคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าไฟจะล้างผลาญโลกหรือไม่ เพราะว่าพวกอธรรมนั้นเริ่มมีอำนาจหรือเปล่าท่านพูดไว้อย่างชัดเจนเมื่อโลกเข้าสู่ยุคมิคสัญญี มนุษย์นั้นจะมีอายุขัยลดน้อยลงจริงหรือไม่ ท่านผู้ชมทุกท่านครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้สามารถไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ ซึ่งวิธีการจะติดตามไปรับชมรับฟังกันแบบง่ายๆนั้นนะครับก็คือสามารถกดได้ที่ลิงก์ตรงรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้หรือสามารถเลื่อนลงไปดูในคอมเมนต์แรกนะครับคนอ่านข่าวจะปักหมุดคอมเมนต์เอาไว้ท่านสามารถกดได้ที่ลิงก์ได้เลยนะครับ เอาละครับมาดูกันเลยกับความคิดเห็นแรก ความคิดเห็นนี้ครับทุกท่านมาจากคุณพี่วีวีได้บอกว่า เมื่อธรรมจะครองโลกความโชคดีคนเราก็คือจะปรากฏพบเจอผู้ที่มีคุณธรรม และโลกนั้นจะเหลือคัดเอาไว้แต่ผู้ที่สมบูรณ์ในกุศลจิตผู้ที่ไม่กล้าทำผิดต่อศีลธรรม โอ้โหเป็นความคิดเห็นที่ดีมากเลยนะครับออกไปทางแนวพระพุทธศาสนานะครับความคิดเห็นท่านนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับมาจากคุณพี่ตีคุณพี่ตีครับได้บอกว่า ดีมากเลยค่ะให้สติแก่มนุษย์ ที่ยังพอจะให้สติได้ค่ะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นหนีไม่พ้นกรรมของมนุษย์โลกหนีไม่พ้นค่ะ ความคิดเห็นที่สามครับมาจากคุณพี่ปาราธพรได้บอกว่าสมัยยี่สิบปีที่ผ่านมาปีนั้นสละตนบวชชีตั้งใจจะบวชตลอดชีวิตช่วงปฏิบัตินั้นสงบดีมาก แต่มีวันหนึ่งได้นิมิตฝันว่าน้ำท่วมหลังคาบ้านของตนเองเกือบมิดหลังคาบ้านชั้นสอง มองไปมีแต่น้ำขาวโพลนไปหมดทั้งที่บ้านอยู่ในพื้นที่ราบสูงแดนอีสาน แต่พอมาถึงวันนี้เหตุการณ์ต่างๆเริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ น่าจะมีโอกาสที่น้ำจะท่วมอย่างที่ฝันไว้สูงมากค่ะ เมื่อเราแก้ไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือมีสติเชื่อในเรื่องของบาปบุญสร้างกุศลไว้มากๆค่ะ ถ้าตายก็ขอให้มีเสบียงบุญติดตามตัวไปด้วยมากๆก็แล้วกันค่ะ และนี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ซึ่งท่านครับถ้าหากว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกรุณาคอมเมนต์บอกมากันได้นะ อย่างเช่นความคิดเห็นของคุณพี่ปรัฐพรท่านนี้เป็นความคิดเห็นที่ดีมากๆเลยนะครับเจตนารมณ์ของคุณพี่ท่านนี้นั้นตั้งใจที่จะบวชตลอดชีวิตซึ่งถือได้ว่ามีจิตใจที่แน่วแน่แล้วก็น่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับทุกท่านครับ เอาละครับทุกท่านครับก่อนจากกันนั้นกรุณาช่วยกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อได้รับทราบเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับ ที่นี่ TRNTV คนอ่านข่าวขอขอบพระคุณครับ